نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ การใช้มารยาท แห่งอิสลามเนี่ย พี่น้องเอามารยาทแบบอิสลามเนี่ยไปใช้กับผู้คนในสังคมบ้างไหม ไม่ใช่ใช้เฉพาะกับมุสลิมเพียงอย่างเดียวนะ มารยาทที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย ที่ท่านนบีสั่งให้เราใช้ ไม่ใช่เอาไปใช้เฉพาะสังคมมุสลิมอย่างเดียว สังคมอื่นที่ไม่ใช่ สังคมมุสลิม ก็ต้องใช้มารยาทแบบอิสลามเนี่ยแก่พวกเขาด้วย ที่นบีบอกว่ายิ้มเป็นซอดากอฮ์ก็ต้องยิ้มแย้มกับผู้คนด้วยแม้ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตาม ส่วนการให้สลามอันนี้ใช้เฉพาะมุสลิมอย่างเดียว การพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพอ่อนโยนอันนี้ใช้หมดเลยทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมก็ต้องใช้ มารยาทที่ดีตรงนี้แหละพี่น้องที่เป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อเราเอาไปใช้แล้วเนี่ยผลดีเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวจะมีสักสองสามตัวอย่าง ที่จะให้พี่น้องได้ ได้เกิดความเข้าใจเกิดความลึกซึ้งว่า หน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อยู่บนพื้นพิภพเนี่ย คือนำเอาอิสลามเนี่ยไปปฏิบัติ กับทุกคนแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่มุสลิมก็ตาม ด้วยการที่ใช้มารยาทแก่คนเหล่านั้นเป็นเบื้องต้น เรื่องที่ใช้เฉพาะกับมุสลิมด้วยกันอันนี้ก็ใช้เฉพาะกับมุสลิมด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วนะในเรื่องของมารยาทในเรื่องของมุอามาละห์การปฏิบัติตนที่ดีต่อกันและกันเนี่ย ศาสนากำชับให้ใช้แก่ทุกคนที่อยู่บนพื้นพิภพนี้ไม่สังกัดว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่ผู้ศรัทธาก็ตาม พี่น้องผมอ่านเจอหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะ อ่านแล้วก็ดีใจ ผมเองเนี่ยในฐานะที่ เอ่อ เจอผู้คนในสังคมเนี่ยมากเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอาหะดีษบทนี้นะไปใช้ เพราะแน่นอนอย่างยิ่งหะดีษบทนี้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของมันอย่างมากในภารกิจตรงเนี้ย พอเรามีภารกิจแห่งมารยาทที่ดีกับผู้คนแล้วยิ้มแย้ม <coughs> สนทนาพาที ทักทายด้วยถ้อยคำที่สุภาพอ่อนโยน บริการ นะครับ ไปนั่ง ร้านอาหารหรือไปนั่งที่ไหนก็ตามที่ที่มีการเลี้ยงอาหารเนี่ยพยายามนะพี่น้อง พยายามทำเสิร์ฟ เสิร์ฟอะไรนะเสิร์ฟชา หยิบจานให้แก่ผู้คน นะผลไม้มันอยู่ซีกตรงนี้เพียงเพียงเพียงอะไรนะถาดเดียวหยิบส่งส่งส่ง มารยาทแบบนี้พี่น้องต้องพยายามทำเพราะอะไรเพราะเป็นสิ่งที่ท่านนบีสอน ท่านนบีกำชับให้เราเนี่ยบริการผู้คน ด้วยมารยาทที่ดีงาม และด้วยมารยาทที่ดีงามเนี่ยท่านนบีพูดถึงความสูงส่งของมันดูหะดีษบทนี้นะครับ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีดี <coughs> รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เชคอัลบานีบอกว่าอิสนาดูฮูฮะซัน สายสืบรายงานนั้นฮะซันแปลว่าดี ที่สามารถนำเอามาเป็นหลักฐานในการพูดคุย ที่สามารถนำเอามาเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติได้นะ อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละ ซูอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูฮุรอยเราะห์รายงานว่าท่านรอซูลถูกถาม ดูนะ ท่านรอซูลถูกถาม <coughs> ถามเรื่องอะไร อันอักซาริมายุดคิลุนนาซัลญันนะห์ <coughs> ถามว่า มนุษย์ที่จะได้เข้าสวรรค์ <coughs> ถามถึงหนทางที่จะทำให้มนุษย์เนี่ย ได้เข้าสวรรค์มากๆเนี่ยมันคืออะไร อธิบายอย่างนี้ภารกิจที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์มากๆเนี่ยคืออะไร การกระทำที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์มากๆเนี่ยคืออะไร พี่น้องลองตอบดูสิ ผมถามที่งอมาหลายงานแล้ว บางคนว่าละหมาดเยอะๆบริจาคเยอะๆนะ แล้วก็ขอดุอาเยอะๆทำนองเนี่ยแต่ดูๆแล้วเนี่ยโอ้ผิดหมดเลย ไม่ใช่คนละหมาดเยอะไม่ใช่คนบริจาคเยอะไม่ใช่คนซิกรุลลอฮ์เยอะไม่ใช่คนไปทำฮัจญ์มาสิบครั้งยี่สิบครั้งไม่ใช่ แต่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นส่วนประกอบนะ ส่วนประกอบ หะดีษนี้พูดถึง คนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้ให้เขาได้เข้าสวรรค์แล้วก็บุคคลส่วนมากเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์ด้วยหนทางตรงนี้ ก่อนอื่นก่อนจะแปลตรงนี้นะ เรียนให้พี่น้องทราบก่อนว่าเราเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เพราะ งานที่เราทำมากๆไม่ใช่ งานศาสนาก็ทำไปตาม ปานกลางละหมาดก็ให้อยู่ในรูปแบบของพอประมาณดีที่สุด ถือศีลอดนะครับฟารดูทำให้ครบสุนัตก็ทำให้พอประมาณดีที่สุด นะทุกอย่างที่อยู่ในความพอประมาณแห่งความดีนั่นแหละคือหนทางที่ดีที่สุด ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้ แล้วการทำแบบเนี้ยที่เป็นมุสลิมที่ทำความดีแบบพอประมาณไม่ต้องทุ่มเททำจนกระทั่งแบบหมดแรงและเสร็จที่สุดแล้วในที่สุดแล้วไม่มีแรงทำงานแล้วก็เลยไม่ได้ทำความดีอีกต่อไปไม่ใช่ จงให้ทุกส่วนอยู่ในความพอประมาณ และเราจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ยพี่น้องรู้ไหม เข้าเพราะด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางทีอัลลอฮ์หยิบยกมาเรื่องเดียวเท่านั้น มาเป็นสาเหตุที่พระองค์เมตตาให้แก่เขาเขาก็ได้เข้าสวรรค์ บางคนเชื่อไหมในประวัติศาสตร์ที่ท่านนบีบอกเอาไว้เนี่ยไม่เคยละหมาดเลยนะ ไม่เคยละหมาดเลยไม่เคยทำความดีอะไรเลย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งอัลลอฮ์ประทับใจ อัลลอฮ์ก็เอาตรงนั้นมาเป็นสาเหตุทำให้เขาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนบาปกรรมต่างๆที่เขาเตาบ้าตัวแล้วอัลลอฮ์รับการเตาบ้าตัวต่อต่อพระองค์ และก็ได้เข้าสวรรค์เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ของเราไป อ่ะดูนะส่วนเนี่ยท่านนบีตอบอย่างไร ท่านนบีถูกถามว่าภารกิจอันใดที่จะทำให้ประชาชนได้เข้าสวรรค์เยอะๆเนี่ย ก็ละ ตักวัลลอฮิวะฮุสนุลคุลุกี การยำเกรงต่ออัลลอฮ์และการมีมารยาทที่ดีงามต่อผู้คน อัลลอฮุอักบัร ยำเกรงต่ออัลลอฮ์และมีมารยาทที่ดีต่อผู้คน เราละหมาดเราก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ค้าขายแบบอิสลามเราก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เราอ่านกุรอานนี่ก็เป็นอามานที่ชี้เห็นถึงการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เราเรียนเราพยายามหาความรู้ความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์นี่ก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แถมอีกนิดหนึ่งพี่น้อง เพราะเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยถ้ามันไม่ใหญ่นะท่านนบีไม่นำเอามาบอกกับเราหรอก ใหญ่ขนาดไหนล่ะไม่ใหญ่ได้ยังไงนะทำแล้วได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนนะไม่ใหญ่เหรอใหญ่ บางทีมันก็ไม่ยากหรอก และบางทีมันก็ดูแลเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆในสายตาของผู้คนเช่นผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับเก็บกวาดมัสยิดงานตรงเนี้ยอัลลอฮ์เมตตาให้ได้เข้าสวรรค์ เช่นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาแล้วก็เห็นหนามเห็นสิ่งที่เป็นอันตรายอยู่แถวแถวทางเดินเกรงว่า ผู้ศรัทธาบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยจะเดินมาแล้วก็ได้รับอันตรายก็เลยตัดสินใจเสียเวลาสักนิดหน่อยเอาหนามเอาสิ่งอันตรายออกจากข้างทางออกจากทางเดินเนี่ย อัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ เอาชายคนหนึ่งมาดูแล้วโอ้โหสุนัขมันจะอดตายอยู่แล้วมันหิวน้ำมากๆเอา ลงไปในบ่อเอาน้ำขึ้นมาเอามาให้สุนัขกินอัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกว่าเนี่ยโดยเขาที่เมตตาต่อต่อต่อสัตว์เนี่ย อัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์อัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้พี่น้องเพื่ออะไร เพื่อว่าเราเนี่ยจะได้เป็นผู้หนึ่ง ในการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์พี่น้องครับ พอมาอ่านตรงนี้ดูแล้วมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยได้สวรรค์ ได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ ได้ ทำความดีด้วยการมีมารยาทที่ดีต่อผู้คน พี่น้องครับ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ตรงนี้อาจารย์โรสกินเล่าให้ฟัง <coughs> เขาอาจจะไปได้รับจากใครมาก็ตามแต่ผมเห็นแล้วว่า มันเป็นตัวอย่างที่ดีไง เอามารยาทแบบอิสลามเนี่ยไปใช้ มีอยู่วันหนึ่งคนคนนี้ นั่งกินอาหารเป็นนักเรียนที่เรียนแพทย์ อาจารย์ก็มานั่งกินอาหารกับ กับนักเรียนด้วย ระหว่างกินอาหารเนี่ยนะครับ เด็กหนุ่มคนเนี้ยที่เป็นมุสลิมก็จาม ปิดปากแล้วก็จาม พอจามเสร็จปั๊บเขาก็กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ อาจารย์ที่นั่งดูเด็กคนนี้อยู่นั่งร่วมกินอาหารกับเด็กคนนี้อยู่เนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้ เมื่อกี้เธอกล่าวอะไรอ่ะ เด็กหนุ่มคนนี้บอกกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์แปลว่ามวลการสรรเสริญทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์ขอบคุณพระเจ้า จามเสร็จเนี่ยนบีของเราสอนให้ขอบคุณพระเจ้าเป็นมารยาทอิสลามเล็กๆน้อยๆพี่น้องที่เขาเอาไปปฏิบัติ ไม่อายนะ ต่อหน้าผู้คนก็กล่าวลับหลังผู้คนก็กล่าว อยู่กับใครก็กล่าวเพราะเป็นมารยาทที่อัลลอฮ์กำชับให้พวกเราทั้งหลายทำจามเสร็จก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ อาจารย์ของเขาที่เป็นคนสอนเรื่องแพทย์เนี่ยเขาก็กลับไปก็คุ้นคิด เอ๊ะทำไมจามเนี่ยนะศาสนาหนึ่งบนโลกนี้จึงต้องให้กล่าวคำว่าขอบคุณพระเจ้า เขารู้เนี่ยรู้วิจัยมาก่อนแล้วว่าในขณะจามเนี่ยหัวใจจะหยุดเต้นชั่วขณะ พอจามเสร็จปั๊บเนี่ยนะคนถ้าเกิดจามติดต่อติดต่อติดต่อกันเป็นยี่สิบสามสิบห้าสิบร้อยครั้งมันอยู่ไม่ได้หรอก พอจามสักพักหนึ่งหัวใจก็เต้นต่อ พอจามเฉยเสร็จเนี่ยหัวใจจะหยุดเต้นระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเต้นต่อ แล้วมีอยู่ศาสนาหนึ่งที่เรียกว่าอิสลามเนี่ย สอนให้ขอบคุณพระเจ้า แสดงว่าศาสนานี้เนี่ยเป็นศาสนาที่รู้ถึงเบื้องลึกของการจามเนี่ยว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ โอ้รู้สึกสงนใจเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก็เลย หันมาศึกษาอิสลาม เป็นศาสนาที่แปลกว่าจามเสร็จนี่ต้องขอบคุณพระเจ้าเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไร คนมีการศึกษาเขาก็คิดกันอย่างนี้ก็นั่งหันมาศึกษาอิสลามไม่นานก็รับอิสลามอัลฮัมดุลิลละห์ สาเหตุอันเนื่องมาจาก คนคนนี้จาม เด็กนักเรียนคนนี้จามแล้วก็กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างนะพี่น้องตัวอย่างที่ใช้มารยาทที่ดีแบบอิสลามกับสังคมเนี่ย เป็นเหตุให้คนเนี่ยเข้ารับอิสลามก็มีความดีงามมันเกิดขึ้นแล้วยังเป็นสาเหตุที่ท่านนบีบอกว่าคนที่มีมารยาทที่ดีเนี่ยนะอัลลอฮ์เมตตาให้ได้เข้าสวรรค์จำนวนมากเหลือเกินเพราะคนถามว่าหนทางอันใดที่จะทำให้อัลลอฮ์ให้ผู้คนเข้าสวรรค์มากๆท่านนบีบอกว่าการมีมารยาทที่ดีงาม มีเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งนะครับที่นี้ผมฟังจากคุตบะห์ของเชคในอียิปต์นะฮะ เด็กหนุ่มคนเนี้ยอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นคนจนๆแต่เป็นมุสลิม ก็ทำงานเสิร์ฟอาหารในตามร้านอาหารมุสลิมนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็ร้านอาหารอยู่ใต้ใต้โรงแรมนะฮะเสร็จเรียบร้อยปั๊บเวลาเขาสั่งอาหารกับบนโรงแรมบางทีนู่น ชั้นที่สามสิบชั้นที่สามสิบห้าเขาสั่งของ ก็เดินเดินเอาอะไรนะเอาของใส่ถุงแล้วก็เดินที่จะเอาขึ้นไปให้แก่แขกที่ที่ห้อง เผอิญเข้าลิฟต์พร้อมๆกันก็คือมีผู้หญิงสวยๆมากๆเลยคนหนึ่ง เข้าไปในลิฟต์ สองต่อสอง เด็กชายคนนี้ที่เป็นมุสลิมก็ใช้มารยาทแบบอิสลามนี่แหละพี่น้องลดสายตาก้มไม่มองหรือไม่คุยไม่อะไรทั้งสิ้น ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเศรษฐีนีด้วยนะครับสวยมากก็มองไปที่ผู้ชายคนนี้แล้วก็ถามนี่คุณก้มหน้าทำไม คุณทำไมไม่มองฉันฉันไม่สวยเหรอฉันเซ็กซี่นะเนี่ยลองมองดูสิ ผู้หญิงก็พูดอย่างนี้ เด็กหนุ่มคนนี้บอกว่าศาสนาของฉันเนี่ยห้ามมอง ศาสนาของฉันเนี่ยห้ามมองเพราะว่ามองแล้วเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งที่เสียหายนำสู่ไปสิ่งนำนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีงามได้ ผู้หญิงคนนี้ชงนใจแล้วก็คุยกันหลายๆอย่างเพลินเวลาหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับทราบได้ คุยกันไปคุยกันมาผู้หญิงคนนี้สนใจอิสลาม ขอเรียนอิสลาม พอเรียนอิสลามระยะหนึ่งก็ติดต่อกับเด็กคนเนี้ย ว่าพาฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมไปพาให้ใครเข้ารับอิสลามหน่อยก็พาไปหาอิหมัมที่อยู่ที่มัสยิดในฝรั่งเศสก็รับอิสลามพอรับอิสลามเสร็จปั๊บผู้หญิงคนเนี้ยขอผู้ชายคนนี้แต่งงานอันเนื่องมาจากมีมารยาทที่ดีเหลือเกิน นี่แหละด้วยมารยาทที่ดีนะทำให้คนรักด้วยแล้วก็ ทำให้อัลลอฮ์เมตตาในวันกิยามะห์ให้แก่คนมีมารยาทที่ดีๆเนี่ยอัลลอฮ์เมตตาให้ได้เข้าสวรรค์จำนวนมากเหลือเกิน จึงเป็นคำถามทิ้งท้ายตรงนี้นะครับว่าพี่น้อง มารยาทแบบอิสลามที่ดีๆเนี่ยรู้แล้วก็เข้าใจมากน้อยเพียงใดและมารยาทที่ดีๆแบบอิสลามเนี่ยเราเอาไปใช้กับผู้คนบ้างหรือเปล่าวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.